แจนกุลลอฟครับ
แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดได้อุ้ยเบลมอสฮะดีกว่าบอโบสครับผมฟารักโดนเก็บออกไปก่อน
โอ้โหเบลมอส
ขอฟรี
นูรินเก็บแจกุลอฟและเรียบร้อยครับผมแม็กโซนัทฮะได้แฟลตไปน็อกดาวน์แล้วดึงเพื่อนได้ด้วยครับผม
โอ้โห แม่มา
เอาอะไรครับผมแล้ว
ใช่ครับตอนนั้นแล้วนิวลินกำลังจะโดนเก็บงานครับแปดบิต
เพอร์เพิลมูดขยับมาอีกหนึ่งแล้วนี่ครับผมเบลมอสฮะไอเด็กคนนี้มันเอานะ
ของจริงนะ
เด็กมีของ
ใช่ครับผมสเปรย์ต่อสเปรย์ต่อแล้วเจ็บเจ็บเจ็บเอารถเหินรถเหินยังไงครับผมไอกากเลยครับ
กะโอ้โหโดนอ่ะ
ถูกต้องครับ
เพอร์เพิลมูดลำพูนเมอร์ลินมอร์ครับผมแล้วดูว่าบอโบสบอโบสยังไง
เอาแล้วลำพูนจบอันดับที่สิบเอ็ดไปครับแล้วจอนครับไปด้านหน้าของเอฟฟิกครับออกจากเกมไปก่อนนะตรงนี้คอนเทนเทแล้วระเบิดลูกนี้แม็กซ์โซนัสไปด้านหน้าของบอลโบสครับ
นี่ ใช่ครับ
แล้วโดนเคาะมาจากเมอรินมอร์
แล้วพุ่งเข้าบ้าน
แล้วถึงบ้านเรียบร้อย
เรียบ
ไปเลย
รับอยู่ฮะ
ร้อย
โอ้โหนี่ครับเสียไปหนึ่งแล้วเสียสองไม่คิดสิว่าได้ครูมาด้วยครับ
นี่ไง
โอ้โหนี่ไงแล้วซิกแซกไปโดนเวซ่ากอสจนได้ครับผมตีน้อยไปเก็บจังกุลอมาซิกแซกเก็บซิกแซกไปเลยฮะกำระเบิดไว้แบบนี้
หลาช็อตรัวๆเลย ใครใครครับผมพิติชั่นขึ้นยังสเปย์กลับมานี่ครับผมเจนอนโซฟีย่าครับผม
ยัง นี่ไง ใช่ครับผม
สายเปิดมาแอบอยู่มายิงแม่มีไฟหรอกโอ้แล้วสะบัดมากูไปตัดกินมาแล้วสะบัดมาถึงไม่ไหวครับผมซิงใจทำได้ดีกว่าช็อตนี้ปล่อยเขาสู้กันแล้วแม่สนัดปั๊มเลือดอยู่อุ้ยมีกระสอบทรายบังอยู่
เอา มุมนี้ ได้ไหมสองคนยัดมาสองคนไม่ไหวครับผมทิ้งไปก่อนหนึ่งแต่ว่าโดนสวนมาโดยเบลมอสครับและเรียบร้อยเลียนคิวมาคิวสติ
เราพีขึ้นมา ได้ไม่ได้
เฮ้ย
ลด้วยครับมุมนี้โดนไปแล้วเรียบร้อย
โอ้ทะลุ
โอ้โห
ลีออนคิว
สาสโมกชุบได้หรือเวโนติก้ากำลังโดนแม็กโซนัสไหลเข้ามาแล้วปาระเบิดดักไว้ก่อนแล้ววิ่งไปพอดี
เฮ้ย
โอ้โห รถไปสี่สิบแล้วไฟเผาวิ่งออกมาโดนไปเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วทิ้งไว้ก่อนอีก
ไฟเผา โดด เรียบ โอ้โห แม่เหมือนจะทิ้งลอดช่องหน้าต่างมานะครับ
ใช่ครับ
แม่สุดยอดที่ผมอเมริกา
ฟอร์มตอนนี้เนี่ยเมจิกมาดีแต่ว่าตรงนี้มาแล้ว
เอา
เอ็ม ไอ ทีเอชกับ
นี่ไง
อีกแล้ว
โอ้โหชาร์เปอร์
เสียหนึ่งอีกแล้ว เอ็ม ไอ ที เอส แต่ว่าจะเอาคืนได้ไหมดูกันเห็นคุณเสียชิดมาแล้วดูว่าซิกแซกทำได้ดีกว่าเก็บอีกหนึ่งเป็น double kill เลยหรือเปล่าของชาร์เปอร์ครับ
โอ้โหเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะว่าแปลกๆแล้วเพราะว่าขยับเร็วครับ
โอ้โห
แล้วเป็นจังหวะที่ขยับพร้อมกันกับชาร์เปอร์ฮะ